สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟก็ยังอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับเช่นเคยนะวันนี้มีรีวิวรถหล่อๆนะครับคันข้างหลังให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับก็ต้องบอกไงนะจอดกันอยู่เต็มไปหมดนะครับ Wildtrak ทั้งนั้นนะครับเป็นรถนะครับซึ่งเป็น อันดับหนึ่งนะครับที่ขายดีมากสำหรับ Ford นะครับ Wildtrak นะครับปี หกเจ็ด นะครับเนี่ยก็คือปีเนี้ยนะครับณวันนี้มกราที่กับถ่ายนะครับตลาด Wildtrak จะทำอยู่ในตัว หก speed นะครับ manual เนี่ยมันไม่มีมาแล้วนะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็จะเหลือที่ผลิตต่อเท่าที่ทราบนะครับก็เป็นตัว หก speed ตัว standard นะครับไอตัว หก speed แพ็กเกจไม่มีผลิตเพิ่มแล้วนะครับนะตอนนี้นะ สิบ speed เลิกผลิตแล้วนะครับก็ไม่มีผลิตเพิ่มแล้วนะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็มกรานะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เรายังขายอยู่ก็คือตัว สี่คูณสี่ ก็คือตัวเกียร์สิบ speed นะครับ bi-turbo ก็จะไปอยู่ใน สี่คูณสี่ นะฮะอ่ะตัวขับสองก็จะมีแค่ หก เอ ที เลยก็จะสองรุ่นนะครับวันนี้เป็นตัวขับสองนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ก็ราคาปรับขึ้นนะครับจากปีที่แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Wildtrak Stormtrak ปรับขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็อันนี้แจ้งนะครับก็จะพยายามแจ้งให้ลูกค้าทุกคลิปทราบนะครับเพื่อเราจะได้รู้นะว่าเฮ้ยช่วงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้บางทีบางท่านไม่ได้ดูคลิปสองหน้าคลิปก่อนหน้านั้นมาเจอคลิปนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยก็มึงขายแพงกว่าคนอื่นเหรอไม่ใช่นะครับ ฟอร์ดเขาขึ้นราคามานะครับส่วนโปรโมชั่นที่ก็มีให้ลูกค้าตลอดและยังมีให้ได้นะครับก็คือ Wildtrak ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าปี นะครับก็อันนี้กล้าประกาศเลยอย่าง Stormtrak เนี่ย ไม่มีแล้วนะแต่ก่อนมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ปีถูกไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับนั่นเท่ากับว่า Wildtrak ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าปีตอนนี้ก็ยังทำให้ได้นะครับก็รีบจับจองกันเข้ามาเดี๋ยวเกิดไม่มีอีกแล้วก็เสียดายเลยนะครับอ่ะนี่นะครับนี่เลยพระเอกของเรานะครับที่ก็มารีวิวนะครับแหมหล่อบาดใจจริงๆนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นตัว Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่ายสีปกตินะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีพิเศษขาวมุกส้มเหลืองนะครับก็บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเป็น หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทมาครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับ คันนี้ขาวมุกนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวกระจังหน้านะครับคันนี้เป็นกระจังหน้า standard เดิมของตัว Wildtrak นะครับก็จะเป็นสีกรอบด้านนอกนะครับคาดกลางเป็นสีเทากาไฟนะครับรังผึ้งเป็นสีดำเงานะครับมันก็จะทำให้รถดู ดูดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยมันดูหรูหรานะครับดูเข้มนะพูดง่ายๆคือรวมกันนะองค์รวมคือหล่อนะครับเห็นไหมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ดูเป็นแบบสีเดียวแบบ โล่งๆไปนะครับผมว่าอย่างเงี้ยดูหล่อดีนะครับก็ลูกค้าท่านใดชอบก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับโลโก้นะครับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะอ่า ไปเปลี่ยนแค่โลโก้ก็หล่อแล้วหล่อมากๆนะครับอ่ะ นะฮะก็ตัวนี้เป็นตัว standard ก็จะไม่มีกล้องนะครับไม่มีกล้องนะอ่ะก็เถิบมานะครับคันนี้ติดครอบไฟหน้านะครับตัวครอบไฟหน้าคันนี้ติดก็เป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดวงไฟดูคมดูเข้มนะครับดูจากด้านหน้าเห็นไหมมันดูจิกขึ้นดูหล่อขึ้นนะครับที่สำคัญมันไม่บังไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี รถตัวนี้จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกก็คือหักพวงมาลัยด้านขวา ไฟตัดหมอกขวาติดหักด้านซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับตอนเรายูเทิร์นหรือเราเลี้ยวในที่มืดเนี่ยนะครับพวกกลับรถใต้สะพานเนี่ย ไฟตัวนี้จะช่วยนะครับเห็นเส้นถนน นะครับอ่าเราจะได้เห็นขอบถนนเห็นเส้นถนนหรือตอนฝนตกเนี่ยนะครับมันก็ช่วยได้นะฮะตัวนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยและที่สำคัญมันทำงานออโต้ด้วยนะครับกันชนหน้านะครับเป็นสีเทากาไฟชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้นะครับระบบด้านหน้านะครับสำหรับตัว standard ก็คือไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็เถิบมาอ่ะมาต่อกันที่ด้านข้างคิ้วล้อนะครับขนาดสามนิ้วนะครับตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผิวมันจะเป็นผิวเหมือนผิวเปลือกส้มนะครับ บางคนบอกโอ้โหก๊อฟไม่หรูเลย อ่ะผมต้องบอกก่อนนะครับมันไม่หรูเท่ากับสีเดียวกับตัวรถหรอกนะครับสำหรับมุมมองเอ่อลูกค้าบางคนแล้วผมก็คงไม่ปฏิเสธนะครับแต่ ประโยชน์ของเขาคือมันกันรอย เป็นสิ่งที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสีที่เป็นสีอย่างนี้งานที่เป็นพื้นผิวอย่างนี้กันรอยดูแลรักษาง่ายกว่าสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับอ่าอันนี้คือ จากการใช้งานนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับอ่ะส่วนมันจะเป็นดำด้านหรือว่ามันจะเป็นแบบสตอมดำเงานะครับมันก็ได้เรื่องของมิตินะครับแต่ถ้ามันเป็นสีเดียวกับตัวรถรถมันจะดูใหญ่นะครับอย่างพวกเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็จะดูแบบดูใหญ่นะครับดูเรียบนะฮะดูหรูแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสีดำๆตัดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเราใส่คิ้วล้อไปในตัวนะครับมันก็ได้เรื่องของความมีมิติเห็นไหมเนี่ยตอนดูปุ๊บเฮ้ยดูข้างๆปุ๊บ หล่อเลย นะครับมันดูกลืนดูแบบ นะครับดูเข้ากันนะครับกับตรงจุดอื่นนะฮะก็เถิบมานะครับตัว Wildtrak นะครับความโดดเด่นก็คือช่วงล่างนะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะที่สำคัญเป็นระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อเดิม standard จากโรงงานนะครับขนาด สิบแปด นิ้วเป็นสีเทากาไฟนะครับยาง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้ได้ เงียบ ประหยัดน้ำมันวิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับนี่คือสิ่ง standard ที่ Ford ให้มานะครับใครใช้ชุดอย่างนี้ก็เต็มสมรรถนะครับที่ Ford เซตมานะฮะนี่เลยเนี่ย หล่อลงตัวนะครับ แก้มนะครับเทอร์โบคำว่าเทอร์โบเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของรถเกียร์หก speed นะครับถ้าพวกเกียร์สิบ speed จะเป็น bi-turbo นะนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกเป็นสีเทากาไฟไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถตอนเราเปิดประตูนะครับหรือเราปลดล็อกรถนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับเพื่อเพิ่มเห็นไหมอ่าทัศนวิสัยนะครับให้เรามองเห็นตอนเราจะก้าวขึ้นรถนะครับเราจะได้ไม่เหยียบน้ำเหยียบสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลขึ้นไปบนรถเรานะครับตัวนี้ก็ อำนวยความสะดวกนะครับได้ดีเลยนะสำหรับผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีมากนะครับอ่ะราวหลังคานะครับสำหรับ Wildtrak ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ขนาดจอดนิ่งนะครับสองร้อยไม่เกินสองร้อยห้าสิบโลขนาดวิ่งบรรทุกได้แปดสิบไม่เกินแปดสิบห้ากิโลนะครับอ่ะ กันศาสตร์นะครับก็กันศาสตร์แท้ของทางฟอร์ดนะครับทรงจะ slim แบบนี้นะครับมันจะสังเกตง่ายๆเลยนะหนึ่งไม่มีตัวหนังสือนะครับอ่ะบางคนบอกว่าของแต่งแบบไม่เอาตัวหนังสือได้ไหมมีแต่นะครับแต่ของแต่งมันจะใหญ่สุดขอบข้างบนอย่างนี้เห็นไหมอันนี้มันจะทรง slim กว่านะครับมันจะเห็นพวกขอบประตู ข้างหลังก็จะไม่สุดถ้าเป็นของแต่งข้างหลังมันจะยาวสุดขอบประตูเลยนะ นะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเบ้ารองมือคันนี้ใส่เป็นสีดำด้านนะครับกันรอยนะครับแนะนำให้ติดนะพวกนี้กันรอยเล็บกันรอยเครื่องประดับนะครับต่อให้ชิ้นงานมันเสียนะครับมันก็ไม่กี่ร้อยมันดีกว่าไปเสียตรงสีตัวรถนะครับเพราะสีตัวรถเนี่ยตอนมันเสียเนี่ยเราต้องอยู่กับมันยาวๆตอนจะเปลี่ยนทีก็ต้องถอดมาทำสีนะครับไม่คุ้มเลยติดพวกอย่างนี้ดีกว่านะครับมีประโยชน์นะครับนอกจากสวยมีประโยชน์ถ้าชอบแบบตกแต่งก็ติดอย่างนี้ถ้าชอบแบบเรียบกลืนเข้าไปก็ติดแบบฟิล์มใสนะครับชอบแบบไหนก็ติดผมมีให้อยู่แล้วนะครับ มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วเป็นระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องควักรีโมทออกมาให้เสียเวลานะครับ บันไดเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ เห็นไหมมันไปรับกับตัวราวหลังคากับ sport bar นะครับ sport bar ก็มีขอบที่เป็นสีเงินแบบนี้นะฮะ คันนี้นะครับใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้นะฮะ ใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านก็คือพูดง่ายคันนี้ใส่ชุดครอบเป็นดำด้านทั้งคันนะครับไฟเป็น แอล อี ดี เห็นไหมครับนี่รีเบรกเป็น แอล อี ดี เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับบางคนเรียกไฟท้าย แอล อี ดี ใช่ครับมันเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แต่ก๊อฟจะบอกก่อนนะครับมันคือแบบ half คือมันไม่เหมือนตัวขับสี่ไม่เหมือน Stormtrak ที่มันเป็น ทั้งอันนะฮะ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วก็มีกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับสำหรับตัว Wildtrak นะฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะครับก็น้ำหนักเบานะครับเนี่ยเห็นไหมน้ำหนักเบานะครับอ่า แล้วก็ นี่นะครับ ก็ด้านหลังมีไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับอ่ะคันนี้ก็มารีวิวรถยังไม่ได้ล้างนะครับเพราะเดี๋ยว พรุ่งนี้ไปส่งรถแล้วไม่ทันเนาะนะฮะ ก็มารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับมีปลั๊กไฟ นะครับสองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็มีแอร์หลังนะครับพวกนี้เป็นเบาะหนังหมดนะ นะครับนี่ด้านข้างก็พวกนี้เบาะหนังทั้งหมดนะครับมือเปิดแบบซ่อนชุดควบคุมกระจกนะครับคู่หน้าเป็นออโต้ด้วย เติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้นะครับมันใช้จุดเดียวกับล็อกประตูนะ ประตูเนี่ยเป็น auto lock วิ่งไปตรงนี้ปุ๊บจะเป็นสีส้มนะครับตอนเข้าไปถึงปั๊มก็ปลดล็อก นะครับแล้วก็เด็กปั๊มจะเปิดเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดตอนเติมดับเครื่องด้วยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะครับเป็นเบาะหนัง พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับพวงมาลัยเนี่ยปรับได้สี่ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ บังคับได้แม่นยำเลยเป็น push start นะครับมีที่วางแก้วให้ นะครับเปิดไฟตัดหมอกนะครับหรี่แสงหน้าจอจอกลางและจอหลังพวงมาลัยตัวนี้ปรับไฟหน้าสูงต่ำ นะครับจอหลังพวงมาลัยขนาดแปดนิ้วนะครับตัวรถ standard มี cruise control นะครับ ควบคุมความเร็วนะครับแล้วก็มี limit speed นะครับเป็นตัวจำกัดความเร็วนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบกล้อง ยู เอส บี เก๊ะด้านหน้าเป็นสองชั้นนะครับมีไฟตกแต่งห้องโดยสาร จอกลาง สิบสอง นิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto นะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับดูรถได้นัดเข้าศูนย์ได้โทรฉุกเฉินหาแบบ รถสไลด์ได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับแล้วรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้แอร์อิสระแยกซ้ายขวาด้านหน้ามี Wireless Charge มี ยู เอส บี Type A Type C เกียร์อัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้นะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้า นะครับ มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดสี่โหมดนะฮะมีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดสี่โหมดก็โหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะครับโหมดถนนลื่นแต่ละโหมดนะครับ เรื่องของคันเร่งอะไรพวกนี้มันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามที่เขาเซตเอาไว้นะครับเพื่อให้ลูกค้าขับง่ายแล้วก็ปลอดภัย นะครับ ราคา ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันอ่ะเรามาพูดถึงราคาตัว standard ผมบอกเลยออปชั่นขนาดนี้คุ้ม เอ บี เอส อี บี ดี มีนะครับป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรก เอช แอล เอ อาร์ โอ เอ็ม ออกตัวบนทางลาดชัน เอ่อแล้วก็เรื่องของป้องกันการพลิกคว่ำมี อี เอส พี ที ซี เอส นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมี Airbag เจ็ดใบ ระบบความปลอดภัยครบ นะครับออปชั่นครบนะครับแล้วหล่อด้วยนะฮะก็โปรโมชั่นก็ดีนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ